นี่เอาเกลือขึ้นกันนี่
ดูซะนานๆจะผ่านมาเจอแบบนี้
นี่นาเกลือเนี่ย นี่ที่เก็บเกลือนะ
เขาสร้างไม่นั่นเลยนะ
โกยเกลือกันใหญ่เลย คนเดียวมีล้อเดียวนี่หว่ารถอ่ะ
<laughs> เออ
รถมีล้อเดียวอ่ะ แล้วตักไงวะ สองคนช่วยกัน
เนี่ยเห็นไหม
คนเดียวนี่หว่า
คนละกองละกองอ่ะของใครของมัน
เออ
แล้วก็เข็นด้วย
นั่น ตักคนเดียวอ่ะ
เนี่ย
ตักใส่รถ
แล้วก็เข็น
แล้วก็เข็นไป
แล้วก็เข็นเองนะ เฮ้ยนี่สองคนเว้ย
เนี่ย
ผู้หญิงเหรอสองคน
เก็บเกลือ
พี่หนึ่งไม่ขับรถยนต์ไปทำงานหรอคะ
เข้ายุ้ง
ไม่เอาไปครับน้องทิพย์ประกันเพิ่งขาดไป
ปล่อยขาดทำไมคะพี่หนึ่ง
แดดร้อน
ที่ดอนหอยหลอด
ก็บริษัทประกันไม่ใส่ใจ เคลมก็ยากมาก็ช้า
6 เมษายน 2564
แถมยังไม่เตือนต่ออายุอีก
งั้นพี่หนึ่งทำประกันภัยกับบริษัททิพยประกันภัยสิคะ มาไวใส่ใจไม่มากเรื่องตัวแทนที่ดูแลอย่างดี
3 โมงแล้ว
เตือนต่ออายุล่วงหน้าก่อนเป็นเดือนเลยนะพี่
15:04
ทำที่ไหนครับน้องทิพย์
ที่นี่เลยค่ะ
นาเกลือนะ
สำนักงานตัวแทนทิพยประกันภัยสมุทรสงครามตั้งอยู่ถนนทางเข้าเมือง
มันอยู่ไกลนะ นู่นน่ะ
ติดกับธนาคารเพื่อการเกษตร เปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา
นัว
8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีสอบถามโทร
เอาเกลือเข้ายุ้ง
088 758